วันนี้เพจ Pethmotor จะมาแนะนำชุดเสื้อสูบลูก 54 มิลแท้ พร้อมกับแคมแต่ง ใส่ชักเดิม ใส่วาล์วเดิม ใส่แข้งเดิม รถยามาฮ่ามีโอฟีโน่นูโวรุ่นเก่านะครับนูโวเนี่ยใส่ได้ทั้งตัวแรกเลย ตัวที่เป็น MY แล้วก็ MX ก็ใส่ได้มีโอก็ตัวตาเดี่ยวหน้ายิ้ม ตาโต ไฟสองตานะครับ ที่เป็นตัวคาบูใส่ได้หมด แล้วก็ฟีโน่เกียร์เดี่ยวเกียร์แยกนะครับ ก็ใส่ได้หลายตัวเลย ตัวนี้เป็นลูกสมาร์ทแท้ 54 มิล เป็นลูกไซส์ 50 นะครับ standard เขาอยู่ 53.5 ปาดโค้งหลบเข้าเหวี่ยงหลบวาล์วเรียบร้อย ชุดนี้ลูกค้าไปใส่วาล์วเดิมได้เลยนะครับ เสื้อเป็นเสื้อ 54 มิลแต่ง ปอก 59 ใส่แข้งเดิมได้เลย สามารถคว้านเพิ่มได้อีกเยอะเลยนะครับ เสื้อตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องลูกสูบ ใส่ลูกสมาร์ทบูท 14 มิล เรามีบูทปลายก้าน CNC ให้ไป 1 ตัว ตัวนี้เป็นแหวนลูกสูบแท้ ในซองแหวนก็จะมีสลักแล้วก็คลิปล็อกไปให้นะครับในชุด ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นตัวน็อตฝาสูบแหวนอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนทองเหลืองนะครับ ของเดิมก็จะเป็นทองแดงต่างกันนิดหน่อย แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแคมแต่ง1ตัว มีประเก็นดินเสื้อแท้1แผ่น ประเก็นฝาทองแดง 54 มิล แล้วก็มีลูกปืนแคมให้ไป แล้วก็มีประเก็นบนนะครับ ชุดนี้ผมขายอยู่ 2,750 บาท ได้ของตามนี้ซื้อไปถอดเสื้อสูบเดิมออก ใส่ชุดนี้เข้าไปแทน ประกบคู่กับฝาสูบวาล์วเดิม ใส่ใช้งานได้เลยนะครับ หรือท่านใดจะเอาฝาเดิมไปเจียอะไรก็แล้วแต่จะทำไปนะครับ แต่นี้ชุดเสื้อเนี่ยพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับ ราคา 2,750 บาท ช่องทางติดต่อสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor YouTube TikTok Shopee Lazada นะครับ ชื่อนี้ชื่อเดียว